สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวยุพิน ปุรุแสน เรียนเอกการประถมศึกษาค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการใช้สื่อ สื่อของดิฉันมีชื่อว่า ป๊อปอัพสไลด์ บุคคลสำคัญของไทย สื่อของดิฉันเป็นส่วนหนึ่งของวิชาประวัติศาสตร์ ค่ะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ แล้วใช้คำถามถามนักเรียนว่า นักเรียนรู้จักบุคคลในภาพหรือไม่ แล้วนักเรียนตอบว่า รู้จัก อ่า เราอ่านพร้อมกันนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยในนี้จะมีพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจนะคะ โดยคุณครูจะสุ่มนักเรียนสองคนออกมาอ่านพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจค่ะ สื่อของดิฉันบูรณาการได้กับวิชาภาษาไทย โดยคุณครูจะให้นักเรียนจดบันทึก พระราชกรณียกิจและพระราชประวัติของบุคคลสำคัญลงในสมุด จากนั้นให้นักเรียนฝึกอ่านพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของบุคคลสำคัญนะคะ ประโยชน์ของสื่อนี้ทำให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับประวัติและพระราชกรณียกิจของบุคคลสำคัญของไทยนะคะ ดิฉันหวังว่าสื่อของดิฉันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อคนที่มาเข้าชมนะคะ ขอบคุณค่ะ